สวัสดีค่ะ ร้านเจ้โหดการเกษตรวันนี้มาแนะนำปั๊ม DC นะคะหนึ่งแผงก็ แรงได้
สวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิว ปั๊มแช่ ขนาดสามร้อยวัตต์เป็นปั๊ม DC นะครับใช้กับแผงโซล่าเซลล์ นี่ครับขนาดยี่สิบสี่โวลต์สามร้อยวัตต์นะครับ H อยู่ที่ แปดเมตรนะครับ ส่งไกลได้อยู่ประมาณห้าสิบเมตรนะครับ กินกระแสอยู่ที่ สิบสองจุดห้า แอมป์มาดูกันว่าใช้กับแผงขนาดเล็ก จะใช้ได้ไหม นะครับ แผงก็ที่เราจะใช้ทดสอบนี้ก็คือแผง นี่นะครับหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์ นะครับเป็นโมโนนะครับ เสียบให้ดูต่อตรงๆกับแผง สามารถใช้งานได้ นี่ครับเดี๋ยวเสียบให้ดูนะครับ แผงเล็กก็ใช้ได้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์ แต่ตอนนี้ก็ นี่ครับเวลา สิบห้านาฬิกา สามสิบสามนาที ก็เป็นเดือนกุมภานะครับ นี่ เป็นแดดบ่ายๆ สำหรับในงานในสวนไปไร่ไปนาสนองงานไม่เยอะมาก เราสามารถใช้งานได้นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับ หนึ่งแผง ก็ใช้ได้นะครับนี่หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์ โมโน โอเคไม่ใช้ก็ถอดคีบ แผงออกได้เลยนะครับ ง่ายสะดวก สวัสดีครับต่อไปเราก็จะมารีวิวให้ดูตัวที่สองนะครับเป็น ปั๊มคีบแบตหรือว่าเป็นปั๊มโซล่าเซลล์ขนาดสิบสองโวลต์นะครับคราวนี้สิบสองโวลต์มีขนาดสองร้อยห้าสิบวัตต์ H อยู่ที่แปดเมตร น้ำที่ได้ก็คือสิบคิวต่อชั่วโมงนะครับ อุปกรณ์ให้เปลี่ยนก็ท่อหนึ่งนิ้วมีหนึ่งนิ้วสองนิ้วนะครับ นี่เราจะใช้หนึ่งนิ้วนะครับสายยางหนึ่งนิ้วเสียบกับแผงหนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับแผงเล็ก โมโน เวลาก็นี่ครับ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาที เสียบให้ดูนะครับ นี่ดู เสียบเลย อ่าสิบสองโวลต์นะครับระบบสิบสอง กับแผง โอเคนะครับหนึ่งแผงก็ใช้งานได้นะครับระบบสิบสองโวลต์ใช้งานทั่วไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบวัตต์หนึ่งร้อยหกสิบวัตต์นะครับแผง โอเคนะครับสิบสอง ยี่สิบสี่ก็ให้ดูแล้วครับว่า สิบสองก็จะไม่แรงเท่ายี่สิบสี่นะครับแรงดันก็จะน้อยกว่า โอเคครับ
โอเคค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ อยากได้ปั๊มแช่นะคะ ไซส์เล็กมินินะคะ ตัวนี้เป็น ตัว DC สำหรับเสียบกับแผงโซลาร์เซลล์นะคะ แผงเดียวก็น้ำแรง มีทางน้ำออก หนึ่ง นิ้ว นิ้วครึ่ง สอง นิ้วนะคะ ใครชอบใครอยากได้ เอาไปใช้งานเล็กๆน้อยๆก็ จัดตัวนี้เลยค่ะ อ่า สนใจก็ติดต่อร้านเจ๊โหดการเกษตรนะคะ สินค้ามีพร้อมส่งค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ของร้านเจ๊โหดการเกษตร เจ๊โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ เจ๊โหดการเกษตร ลูกค้าสามารถติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ
นี่ครับ โอเค ลองลองปิดเบรกเกอร์ดูก็ได้ครับมันจะได้
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆ ของร้านเจ้โหดการเกษตร เจ้โหดการเกษตร หรือเข้าไปดูในเว็บไซต์ เจ้โหดการเกษตร ลูกค้าสามารถติดต่อได้ทั้งทางเพจและทางไลน์ค่ะ